มากันที่สาวเสียงทรงพลังและสาวน้อยเสียงใสกันบ้างนะคะมาดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปพิชยาสาขามุระ ชื่อเล่นน้องนาขวัญ มาจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลินทองรักค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่ะวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาลูก
กราบเท้าย่าโมค่ะ
กราบเท้าย่าโมค่ะ
น่า
โอ้โห
ถึงว่า
อ่ะมาขอดนตรีค่ะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาเทพบาทยาโม
ดูดิ สายเก่ง
ที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า
เก่งมาก
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามมิน บัดนี้ล้านมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพงาม
อืม หลานร้องจบหนู จะมีหน้าไหนกล้าคอมเมนต์เขาล่ะ <laughs> ร้องขนาดนี้
โอ้โห
เก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
เก่ง
<laughs> พรจากสวรรค์ให้หนูมาเยอะมากเกี่ยวกับการร้องเพลงรูปร่างหน้าตาสวย แล้วก็การร้องเสียงร้องไม่ใช่ร้องเก่งอย่างเดียวนะเสียงเพราะด้วย
ชื่นชมลูกเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะจ๊ะ
<laughs>
เออ
ค่ะ
พร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันค่ะ
ครับ
ผ่านจ้
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
า
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห หนูน้อยแดนอีสานทั้งสองคนทำได้ดีทั้งคู่เลยนะคะแบบนี้ต้องกลับไปซ้อมมาเยอะๆแล้วนะคะความฝันอยู่ไม่ไกลแล้ว มากันที่สาวน้อยที่มากับรอยยิ้มที่แสนสดใส วันนี้จะมาทำตามความฝันของเธอจะทำได้หรือไม่เอาใจช่วยเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพวรรณเสนีวงศ์ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากโรงเรียนบางชันปื้มวิทยานุสรณ์ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
สาวกรุงเทพวันนี้มากับใครบ้างครับ
มากับคุณปู่แล้วก็ครูหน่อยบ้านดาราค่ะ
คุณปู่และครูหน่อยบ้านดาราครูหน่อยบ้านดาราเนี่ยคือใครลูก
เป็นคุณครูสอนอยู่ที่บ้านดารา เป็นการให้พื้นฐานการแสดงค่ะ แล้วก็การร้องเพลงเต้นค่ะ
โรงเรียนสอนการแสดงใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่วันนี้คุณครูก็ให้เกียรติมากับหนูด้วยเลย
ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยเนาะที่บ้านทำอาชีพอะไรครับ
ที่บ้านคุณย่าเก็บของเก่าขายของเก่าแล้วก็เลี้ยงดูคนแก่ค่ะ คุณปู่ไม่ได้ทำอะไรเป็นโรคหัวใจก็เลี้ยงดูหลานค่ะ
อืม
คุณพ่อเป็นรปภรับจ้างทั่วไปค่ะ
แล้วเราได้ช่วยเหลืออะไรบ้างลูก
ก็ช่วยคุณย่าเก็บของค่ะ เก็บขวดขายค่ะ
ทุกวันนี้บ้านหนูค่อนข้างลำบากค่ะ เพราะว่าเงินน้อย คุณย่าก็ตาบอดข้างนึง แล้วก็เก็บขวดขาย ส่วนมากจะเก็บตอนกลางคืน แล้วก็เอาไปขายเลย ส่วนตอนเช้าคุณย่าก็จะเอาเงินให้หนูไปโรงเรียนกับน้องค่ะ เวลาคุณย่าเก็บขวดขายหนูก็จะไปช่วยคุณย่าเก็บด้วยค่ะ เป็นบางวันค่ะ วิธีเลือกของหนูก็คือไปเก็บจากถังขยะค่ะ ขวดแบบขวดพลาสติกขวดใหญ่ ขวดแก้ว แล้วก็กล่องกระดาษค่ะ เพราะที่หนูไปเก็บขวดขายกับคุณย่าเพราะหนูไม่อยากให้ย่าลำบากเท่าไหร่ค่ะ จะได้ลดภาระของย่าลง
แล้วเวลาไปเก็บขยะช่วยคุณย่าเนี่ยเราเราอายไหมลูก
ไม่อายค่ะ
ทำไมลูก
เพราะว่ามันเป็นอาชีพได้เหมือนกันค่ะ
เป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเห็นบางคนไม่กล้านะคุณพ่อคุณแม่ทำแต่ลูกไม่ทำก็มีแต่นี่หนูเห็นคุณย่าทำหนูก็ไปช่วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
น่ารักจังเลยนะครับและเกี่ยวกับการร้องเพลงลูกใครเป็นคนสอน
คุณปู่แล้วก็คุณครูมุกบ้านดาราค่ะ
อืมคุณปู่สอนเป็นพื้นฐานแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมกับครูมุก
ค่ะ
ไปเรียนที่บ้านดารานี่สอนอะไรบ้าง
เขาก็สอนร้องเพลงเต้น acting ค่ะ
อืม
อืม
คิวบู๊ค่ะ
แล้ววันนี้ก่อนจะมานี่เตรียมเพลงอะไรซ้อมเพลงอะไรที่ที่โรงเรียนบ้านดาราเตรียมไว้ให้
เขียนฝันในข้างฝาค่ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาก่อนจะร้องอยากจะพูดอะไรถึงใครไหม
อยากบอกคุณปู่กับคุณครูบ้านดาราทุกคนค่ะว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ทำให้เต็มที่นะลูกนะอ้าวเขียนฝันไว้ข้างฝาครับเชิญครับ
เพลงนี้แค่ชื่อมันก็โดนแล้วนะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ จากบ้าน วันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอหอบฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
ดูดิดูดิพอดีเลย
ร้องเป็นร้องเป็น
งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหาไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่ามีไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จากไกลยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
แอคตรง acting ดีมากเลยนะ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมัน จากแม่นั้นยังมีมากพ
แน
โอ้โ
อ
่
ห
ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้า รอลูกขอทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ
เป็นจังไดล่ะ
<laughs> ชื่นชมน้องแก้มนะลูก
ขอบคุณค่ะ
คือ จริงๆป้าสุคุยกับลุงโน้ตว่าน้องแก้มเดินมาเนี่ย คือลักษณะเด็กเป็นเด็กที่ดูเหมือนครอบครัวที่เหมือนไม่ได้ลำบากอย่างที่แก้มเล่าให้ฟังเลยลูก คือด้วยผิวพรรณวรรณะของหนูนะลูก แต่ฟังแก้มเล่าแล้วแบบว่าอึ้งเลยลูกว่าเออหนูต้องไปเก็บขยะ ช่วยคุณย่า แล้วครอบครัวก็ค่อนข้างลำบาก แต่ในขณะเดียวกันแก้มเล่าให้ฟังโดยที่ไม่ present เพื่อที่จะเรียกความสงสารจากใครเลย ก็เลยรู้สึกประทับใจลูกแสดงว่าแก้มเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะลูก แก้มจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นขณะที่แก้มร้องเพลงอยู่ ยืนเนี่ยสัดส่วนในขณะที่ร้องมันพอดีหมดเลย เป็นเด็กตัวเล็กที่ดูทะมัดทะแมงแล้วเวลาขณะที่ร้องเพลงดูดีและพอดี ส่วนเรื่องการร้องเพลงก็พัฒนาต่อใช้เสียงของเราต่อไปลูกมันก็จะเพิ่มมิติแล้วทำให้เสียงเราเพราะได้มากกว่านี้นะคะลูกโชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บุคลิกภาพของหนูเวลาหนูยืนหนูเดินหนูพูด มันใช่อ่ะมันใช่เลยอ่ะการพูดการคุยการเดินยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาน้ำเสียงอะไรเนี่ย หนูมีหมดเลยแล้วก็ผิวพรรณวรรณะของหนูนะลูกลุงโน้ต ไม่ใช่หมอดูหรอกแต่ลุงโน้ตคิดว่า
อ่าอ่า
หนูไม่ตกอับ
อืมอืม
ขอบคุณค่ะ
อนาคตข้างหน้าหนูไม่ตกอับแน่นอน จริงนะโง่เฮงดีบุคลิกดี โชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
จากผลงานที่หนูแสดงออกทั้งการร้องแล้วก็ acting ระหว่างร้องเนี่ย มันมันสะท้อนให้เห็นว่าคุณครูที่เขาดูแลหนู ท่านทำถูกวิธีมาก วิธีการออกเสียงก็ถูกลูก วิธีดึงเอาพลังออกมาใช้ก็ถูก และที่สำคัญก็คือลีลาที่มันมาตามอารมณ์นะ มันพอดีมาก ทำให้แก้มร้องยิ่งร้องยิ่งสวยยิ่งเด่นยิ่งมีสง่าลูก อันนี้ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่ดูแลหนูนะ และอีกอย่างที่ครูชื่นชมก็คือหัวใจหนูไม่รู้หนูตั้งใจหรือว่าหนูเป็นธรรมชาติของหนูไม่รู้ คือชีวิตลำบากมาก แต่หนูไม่ ไม่ได้พูดถึงมันด้วยความรันทดเลยลูก สู้กับมันอยู่กับมัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่หาได้ยากมากวันนี้ครูชื่นชมนะลูก แล้วก็เสียงหนูไม่ใช่เสียงที่เปล่งออกมาแล้วทุกคนโอ้โหไม่ใช่ เสียงกลางๆแต่หนูเอามันมาใช้อย่างดีเลยลูก ไม่แกว่งไม่เพี้ยนแล้วก็สื่อสารอารมณ์ได้ดีมาก ร้องเพลงเก่ง ครูให้กำลังใจนะครับ ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญกันครับลูก เป็นไงลูกได้มาร้องเพลงในรายการไมค์ทองคำเด็กดีใจไหมลูก
ดีใจมากเลยค่ะ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมลูก
ขอบคุณคุณครูหน่อยบ้านดารา แล้วก็คุณปู่ค่ะ
คุณย่า ตาก็มองไม่เห็นเหรอลูก
ค่ะ
ตาบอดนะฮะต้องไปเก็บของขายเก็บพวกของเก่าๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วหนูไปช่วยด้วยไหมลูก
ช่วยค่ะ
แล้วเก็บกันช่วงไหนลูก
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ไปบ้างค่ะ เพราะว่าหนูก็เรียนบ้านดาราอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็ต้องเรียนพอเรียนเสร็จก็ต้องมาช่วยคุณย่าใช่ไหมคุณปู่ก็ทำงานไม่ไม่ไม่ไหวเพราะว่าเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลหนูด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ดีที่มีโอกาสได้ไปเจอครูหน่อย เพราะว่าคุณย่าเนี่ยไปเก็บขวดอยู่แถวแถวบ้านคุณหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังๆคุณหน่อยก็ใจดีไม่ต้องเก็บแล้วรวมไว้ให้เลยคุณย่ามาก็ส่งให้เลยแล้วก็อุปถัมภ์สอนให้ไม่คิดสตังค์
โอ
ให้ความรู้ฟรีๆเลยโอ้โหน่ารักมาก
้ น่ารักจังเลยอะ
เนาะ งั้นเดี๋ยวคุยกับคุณปู่แล้วก็ครูหน่อยนะฮะเชิญครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณหน่อยครับคุณปู่สวัสดีครับ คุณปู่เป็นไงวันนี้หลานสาว
ครับคือเป็นคือน่าพอใจมากฮะ
ครับผม
<laughs> ก็ดีใจครับที่เขาร้อง แล้วไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ก็ดีใจครับก็ดีใจ
ครับผม พูดถึงคุณย่าหน่อยคุณย่าทำงานหนักเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับช่วงกลางคืนนี่ ไปเก็บขวดตามชายถนนกองขยะนะฮะเก็บขวดแล้วก็กลางวันก็เลี้ยงคนแก่เพราะผมก็ทำงานไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ช่วยช่วยหนักแรงไม่ได้แหละเพราะว่าผมเป็นโรคหัวใจก็ช่วยได้เขา
ครับ
คัดขวดมั่งอะไรมั่ง
นิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะ
นิดๆหน่อยๆครับวันหนึ่งก็คุณหน่อยเขาก็เกิดสงสารสงสารเห็นเด็กมันมีแววรับเอามา อุปถัมภ์ก็ช่วยดูแลทุกวันนี้ฮะ
งั้นเดี๋ยวคุยกับคุณหน่อยด้วยนะฮะคุณครูหน่อยเป็นไงฮะ
เราเมตตา คุณย่า
ครับ
นะคะแล้วก็รู้ประวัติเบื้องหลังว่าแม่ก็เป็นใบ้ได้ทิ้งกันไป ครูหน่อยมั่นใจว่าจะปั้นเขาแล้วก็เมื่อเขาโตขึ้นสะดวกที่จะเดินทางไปด้วยกันได้ไม่เสียการเรียนนะคะมั่นใจว่าจะส่งเขาไปให้สูงสุด
ก็ขอบคุณทั้งคุณปู่และครูหน่อยที่อุตส่าห์พามาด้วย
ยินดีค่ะ
นะครับผมอ่ะวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรานะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่จะขอมอบทุนการศึกษากับน้อง หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงลูกดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
เออนะเอาไว้เป็นทุนนะคุณปู่แล้วก็ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวกันขอบคุณมากครับขอบคุณครูขอบคุณคุณปู่ด้วยนะครับอ่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดีขยันขยันสู้ๆนะลูกนะ ได้เจอครูดีเจอครอบครัวที่ดีนะครับ
หนูน้อยคนนี้มีรอยยิ้มที่สดใส แววตาที่มีความหวัง และหัวใจที่มีฝัน ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเร็ววันนะคะ ทางทีมงานไมค์ทองคำเด็กขอเป็นกำลังใจให้น้องแก้มค่ะ
แล้ววันนี้ที่อยากมาร้องเพลงในไมค์ทองคำเด็กกับเพราะอะไรลูก
เพราะหนูอยากได้เครื่องซักผ้าค่ะ
เอาเครื่องซักผ้าแบบไหนขนาดไหนลูก
ขนาด นี้ค่ะ
โอ้โอ้แค่นี้เอง
เป็นตาฮักบ้านนี้ให้คอรีมาส่งได้บ่จะสื่อใส่หนอ คนบ้านเฮา
ไม่รู้จะชมตรงไหนก่อนดีอ่ะเพราะมันมันดีไปหมดเลยใช้คำว่าเก่งก็แล้วกันนะสุดยอด
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมออีแม่อีพ่อดาวมอเตอร์ไซค์ให้ใส่
เสียงที่ได้ยินวันนี้มันเป็นเสียงนักร้องอาชีพอะลูก
แล้ววันนี้หนูใส่ชุดอะไรมาครับเนี่ย
กู้ภัยค่ะ
อ๋อหนูเป็นกู้ภัยเหรอลูก
ค่ะ
โยนทิ้งความทุกความโศกออกมาโยมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขาเลี้ยง
งูค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
วันนี้ถ้าร้องได้สามผ่านอยากได้อะไรครับ
อยากกินไก่ เค เอฟ ซี ครับ
ไม่เคยกินเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
หนูอยากกินหนูใฝ่ฝันอยากกินเหรอลูก
ครับ
กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่ว ถิ่น